วันนี้วันที่18มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่75ที่ข้าพเจ้าในธนพัฒน์พริฤทธิ์สิทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวารสุอัตตะัจฉันตุเทวตาสัทัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขัังสักเฆกามิจารุเปกิริสิคาราตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเทจักขามิตารุวนาคาหเนเคหาวัตุมิเขเตอุมมาจยันตุเทวาชาลัทลาวิสเมยะภาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวจจนงสารโภเมสุนันโตธรรมะสวรรคารอายมพัทันตาธรรมะสวรรคารอายมพัทันตาธรรมะสวรรคารอายมพัทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามา สบทกับพระรัตนตรัยอาระหังสมาสมุทโธพระกวาพู้ทังพระกวนตังอภิวาเทมิสวาคขาตพระกวาตาธรโมโมธรมมืงนมัสามิสุปฏิปันโนพระกวาโตสาวกสสั้งโคสั้งขังนมามิสบทสวดนัมการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ an ัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัาห้าบทสวดไตสรณะคมนปาฐะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนังคัจฉามิ ตาติยมปีพุทธังสระนังคาช้ามิตาติยมปีธรรมังสระนังคาช้ามิตาติยมปีสร้างขังสระนังคาช้ามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมีหกทุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธขมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมีหกทุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมีหกทุสัพพทาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะกวาระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจจรนะสันปโนสุขตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรมมาสาะตีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโภคกวาตีแปดธรรมนุสติสวากาโตภะกวตตาธโมสันทิตโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิตี กสังขานุสติสุปฏิปันโนภระกุปตโอทาวกสังโฆูชุปฏิปันโนภระกุปตโอทาวกสังโฆายาญาปฏิปันโนภระกุปตโอทาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภระกุปตโอทาวกสังโฆูยะทิทังจตาริปุริสัยุคานิอัตถปุริสัพุคาราเอสปะกุปตโอทาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญเชลีกัลันิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสัติ そう。 ยานีถ้าภูตานิสมาหะตานิภูมมานิวายานิว่าอันตาริเคสะเพวะภูตาสูมานาพระวันตุอโทปิสักขจะสุนันตุภาสีตังตัสสมาหิภูตานิสาเมธาสะเพเมตังกระโรธามานุสิยาปชายาทิวจาระโตจหารันติเยปะนิงตัสสมาหินิรัถาปะมัตตายังกินชีวิตตังอิทาวะหูรังวาสะเคสุวะยังรัตนังุปานีตังนัโนสัมังอาทิตตสธาทะเตนะอิธรรมปิพุเทรัตนังุปานีตังเอเจนะสจเจนะสุวติห โตัวข้ย่งวิราคังขมาตังปานีตังยถาชักขาสังยามูนิสัมมาหิตตัวนาเตนะธรรมีนะสมาธิกินจีธรรมปิธรรมเมระตะนองปานีตังเอเตนะสัตเจนะสวัสดิโมตุยมพุทธเสทวะปิวันนะยิสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหงสมาธินาเตนะสมโนมิสติธรรมปิธรรมเมระตะนองปานีตังเอเตนะสัตเจนะสวัสดิโมตุ เยปุคราอัทธสตัมปัสสะธาตุตาลิเอตานิยุขานิโหติเตทะขินยะสุขตาสาสวาคาเอเตสุทินานิมหผลานิธรรมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนัสัจเจนัสวัติโหตุเยสุปายุตามนัสธาหันเฮนานิกามิโนโหตามาซาสานัมหิ เตปติปตาอมตังวิไขหาลธามุธานิปุถิมุนชะมานาอิทัมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสจเตนะสุวัติหตุยาทินทักคิโรปัตาวิงสีตอสิยาตะตุพิวเตภิสัมปะกัมปิโยตทุปะมังสะปุริสังวัฏมิโยอริยสัจจานิเวตาปสสติธรรมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสจเตนะสุวัติหตุ เยอยริยสัจจานิวิภาวะยังติคำภีระัญานาสุเทสิตานิกินจาปิเตหนติผูุ้สพปัมมัตานาเตผวังอธรรมมาทิยันติธรมปิสังเครตนางปานีตัง เตนะสัตเจนะสวัติโหตุสหาวาสทัสสนสัมปทายตยสุธรรมาชาหิตาพระวันติสักกายทิถิวิสิกิจิตตนจากสิรพตังวาปิยทิฐิกินจิตตุฮาปายหิจวิปามุตโตสัจพิทนานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครตนังปะนีตัง เอเตนะสัตเตนะสวัติโมตุกินชาปิโสกัมมังกอรติปะปะกลงกายเนวะจายุพัเจตัสวาอภพโหสตัสสะปฏิจจะทายาภพตาติทะพทัสสาวุตัยทมปิสังเคระตนังปะนีตังเอเตนะสัตเตนะสวัติโมตุ ว่านับปักภูมเพยยาธาตภูศิตาเคคิมหานะมาเสปาธรรมะสัมิงคิมที่ตุดผู้ปัมังธรรมะวรังอัเทสัยนิพานะคามิปธรรมะหิตายะอิธ่ทำปีพุทธเฮระตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุวะโรวะรัญโยระโถวระหะโรอนุตโรธรรมะวรังอัเทสัยอิธี่ทปีพุทธเฮระตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปูรานังนวังนาทิสัมภวังวีระตติตายติเก ภาวะสมิงแต่คีนาพีชาวิรุณหิชนทานิพันติธีรายาทายมปะทีปวยทมปีสังเคระตานังบะนีตังเจนะสัจเจนะสวัสดิหตัวยานิทัาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาันตริเคตัท่าคาตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมมสสามาสวัสดิหตุ ยานิท่าโพตานิสมาคตานิพุมมานิวายานิว่าตาริเคตัาคตังเทวมนุสสปูทิตังทำมังนามัสสามสวัติหัตัยานิท่าภูตานิสมาคตานิพุมมานิวายานิว่าตาริเคตัาคตังเทวมนุสสปูทิตังสังขังนามัสสามสวัติหัตัสิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวัชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวาสพีติโยวิวัชนุสัพพะโรโขวินาสตุมาเตปะวัดวันตรายโยสุขีธีขาโุโภวาภิวาฒนสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมมาวันติอายุวันโนสุขังผ้ารังสิบสองอาทิตตปปิยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยยังภักขวาขยำยังวิหารติขยัสิเสสัตถิงภิกุสหัสเสนาตตระคุภักขวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจัดภิกขเวสัพพังอาทิตังจักคุ้งภิกขเวอาทิตังโลปะอาทิตาจักขูวิญญาณังอาทิตังจักขูสัมผัสซ้ออทิโตยมปิทังจักขูสัมผัสสัพจยาปัจจติเวท้ายิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขัง สุขขั้งวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชาลามะนะเนนะโสเกหิปานิเทเวหิสุแคหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอทิตังติวะธามิโสตังอทิตังสัทธาทิตตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยมปิทังโสตสัมผัสสปัตทยาอุสติเวทะยิตังสุขังวาทุขขังวาทุขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคากินา तो सकिनामो हकिना अति तंग शातिया सरामना नेना सो के हि परिचेवे हि तो के हि ही तो मनसे हि उपायाクセ हि अति तंति वथामि ขานาอทิตังคันธาอทิตาขานาวิญญาณางอทิตังขานาสัมผัสโซอาทิตโตยัำปิดังขานาสัมผัสสะปัตติยาปัจติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตังปีอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังลาราคาคีนาโทสักีนาโมุกคีนาอาทิตังชาติยาชาลามานะเน่งนั่งโสเกหิปาริเหเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตังติวะทามิ ชิวห้าอทิตยาราซาอทิตย์ชิวห้าวิญญาณังอาทิตตังชิวห้าสัมปัสสออทิตย์ต่อยปิทังชิวห้าสัมผัสสปัตเทียปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขงวาทุกขามสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชารามะนะเนนะ သုတ်ကေဟိပရိသေဝေဟိသုတ်ကေဟိသမနစေဟိဥပယစေဟိအတိတံသေဝထာမိကယောတိတောပုထပာသ္တကယဝိညာဏံအတိတံကယေသမ္ပတ်သောအတိတောယံပိထံကယေသမ္ပတ်သပ္ပစ္စယောပစ္စတိဝေထယိတံ สุขข้งวาทุกขังวาทุกขมรมสุขข้งวาตัมปิออทิตังเกนะอทิตังอะทิตังราคะกินาโทสักินาโมหกินาอะทิตังชาติยาสราเมนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทูเคหิโทมนัเซหิอุปายาเซหิอะทิตตมติวัฏามิ มโนอาทิตยตธรรมมาทิตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสว่าอทิตย์ตัมปิทังมโนสัมผัสสปัพเทียบัจิสติเวทให้ยีตังสุขังวะทุขงวาทุกรรมสุขังวาตามปีอาทิตตังเกณฑ์นาอาทิตยตังอาทิตตังราคากินาโทสากินาโมคากินาอาทิตตังชาติยาชารามานิยนัสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิทุมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังปัสสังผิกเวสุตวารีอาวะโกจากขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจากขุวิญญาณีปีนิพินทติจากขุสัมผัสแทปีนิพินทติยำพิดทางจากขุสัมผัสสัพตยาปัจติเวทายตังสุขงวารูฆวารูกรรมสุขงวารตสมิงปีนิพินทัติ โสตสมมิปีนิพินทตติสัเทสุปีนิพินทติโสตมิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเซปีนิพินทติยมปิทางโสตสัมผัสปัจจยาถูปัจจติเวทายตังสูข้างวัดถูข้างวัดถูกคำาสูข้างวัดตัสสมิงปีนิพินทติคานาสมมิงปีนิพินทติอันเทสุปีนิพินทติฆานามิญญาณปีนิพินทติฆานาสัมผัสเซปีนิพินทติยมปิทางคานาสัมผัสสปัจจยา อปัตติเวทายตังสุขงวาทุงวาทุการมะสุงวาตสมิปีนิพินทติเชิยวให้ยปีนิพินทติปราเสสุปีนิพินทติชวให้วิญญาณีปีนิพินทติชิวให้สมปเสปีนิพินทติยำปิทางชีว้สมปสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขงวาทุงวาทุกมาสุงวาตสมิงปีนิพินทติกายะสมิงปีนิพินทติปททาเิสุปีนิพินทติกายะวิญญาณปีนิพินทัตติกายะสมปเสปปีนิพินทัต สุขังวาทุกขังวาทุูกธรรมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัตติมนัสมิงปีนิพินทัตติทมเมโสปีนิพินทัตติมโนวิญญาณิปีนิพินทัตติมโนสัมผัสสซปีนิพินทัตติยำปิดทางมโนสัมผัสสัพพัญญาปัจจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุูกธรรมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัตตินิพินทางวิรัชติวิรา k า h วิโมตติวิมุตตสมิงวิมุตตมมีติยาณหกติขีณาชาติวุสิตังพามามัจันยังกัตังกานานียังนับการอ ปัจจานาติิธมมโจาระวานตมนาเตภิคุพระวโตภาสิตังพินันทมิมัสมินจาปานวยาการนาส밍พัญญามานตัสสภิคุสหัสสะอนุปทาอาศเวหิจิตานิวิมุจจรูติสิบสามนตตรักนะสุตัง เอวังเมสุตังเอกังสมัยยังภะคะวะพาราณสียังไม่หารติอิสิปัตเนมิกขาทายตตะตะโกภะคะวะปัญจวกิเยฟิกุอามันมาเตสีรูปังพิกเวนะตารูปังสหิตังพิกเวอัตตาอภวิสานยิทังรูปังอภารายะสังวตตยะรพิธาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยัสมาจะข้อพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภารายะสังวตตินัจจารพิเต รูเปเอวังเมรุปังหตุเอวังเมรุปังมาห้อสิติเวทานาหน้าตาเวทานาจะเหิทางภิกขเวอัตาอาภิสระในายิทังเวทานาอภาธายาสัางวตัตรายารเพทาจะเวทนาอยาเอวังเมเวทานาหตุเอวังเมเวทานามาห้สติอยากสมาจังห้ภิกขเวเวทานานตา ตัสมาเวทนาอภาทาชยสังวัตตินาจระพติเวทนายาเอวังมีเวทนาโหตัวอวังมีเวทนามาโหสิทิสัญญานตาสัญญาต่หีทางพิภเวอตาภวิสระนยิทางสัญญาอภาทาชยสังวัตยาลาผิดหัดตัดสัญญาญาเอวังมีสัญญาโหตัวอวังมีสัญญามาโหสิทิยาสมาเจ้าข้อพิกเวสัญญาณนตาตัดสมาสัญญาอภาทายสังวัตตินาจรพัติ สัญญายาเอวังเมสัญญาโฮตุเอวังเมสัญญามาโฮสิติสังขารานัตตาสังขาราจะยิทังพิกเวอัตตาอภิวิสังสูนนัยยิธังสังขาราอภาทายยสังวัตตยงและเพทาจัตสังขารเดสวเอวังเมสังขาราโฮตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนเตยัสมาจักคพิกเวสังขารานัตตาตัสสมาสังขาราอภาทายยสังวัตตินาจะละบภตเต สังขาร Eso evame sankharahato evame sankharamahesante viññāṇa anattā viññāṇa sahitang bhikkhave attā bhavissana yathā viññāṇaṃ apāṭhāya saṃvattaya rapehada viññāne evame viññāṇaṃ hoto evame viññāṇamā hosete yasamāca ko bhikkhave viññāṇa anattā tassama viññāṇaṃ apāṭhāya saṃvattati naṭhanabhati viññāṇe evame viññāṇaṃ hoto evame viññāṇam มาโคสิตตังกิงมิยิกเวรูปังนิจังวานิจังวัติอนิจังพันเตยมปนานิจังทูกข้าววาตังสุข้าวติถูกข้าพันเตยมปนานิจังถูกข้าวิปาริณาธรรมการล้านตังสมณนปสิตุงเอตัมมาเอโสหาสมเอโสมอตาติโนใหตังพันเตตังกิงมิยิกเวเวทนานิจาวานิจาวตินิจาพันเตยมปนานิจัง तो खंवा कंसो खंवा तेतो खं फनतेय बन्नानि चो सुखं खं वे बाली नाम धर्मंगना नो 탕 सम्मनोपसितो ने तंग ममा एसो हमा समी एसो मे आताते नो हे तंग मते तंग किं मिण्या थापि कोवे संया निचावा निचावाते अनित्ठा फनतेय बन्नानि चं सुखं खं वा तंग सुखं खं वाति ทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปาริณามธรรมังกัลลนุตังสมณุปัสสิโตงเยตังมะมะเอโสหัมมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตุตังพันเตยตังคิงมญะถาภิกขเวสังขารานิตวานิตวาติอนิจจังพันเตยปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปะนานิจังทุกขังวิปาริณามธรรมังกัลลนุตังสมณุปัสสิโตงเยตังมะมะเอโสหัมมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตุตังพันเตย ตังคิงมัญญะถภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปัสสินามะธรรมังกาลังโนตังสัมโนปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหามะสเมเอโสเมอตาเทโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขะเวยังกินจิรูปังอาทิตานะขตตาปัจจุปนังอจตังวาภิกขะวาอุรลิกังวา သောကမဝိနံမဝပนิดังဝယံธุเรส न्ति केवलसप्पं रूपायेन तं ममनेसों हमामस्मिन्नमेसो अत्ताति एव मेतञ्ञेखापु तं सम्मपञ्ञया तथा तथाञ्ञा काजी वेतनातिताना कथापच्चुपनय सतावपहेथावा वडालीकावा सुखु मेवा हिनोवा पनितवा यथोरेसन्ति केवलसप्पहा เมตนาในตังมามาเนสุหะมัสสมินาเมสุอัตตาทิเอวะเมตังยถาภูตังสัมะปัญญายารัตถปัญญากาติสัญญาอติตานัคตะปัจจุปปนาชตตาวาภิสิตาวา โอราริกาวาสุปุมาวาหินาวาปนิตาวายาโทเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะิโสหามัสมีนามิโสุอาตาิเอวะเมตังยัทธาภูตังสัมมาปัญญายัทธาภังเยเกติสังขาราติตาเนขตาปัจจุปปนาสตาวาหิตาวาโอราริกาวาสุปุมาวาหินาวาปนิตาวาเยโทเรสันติเกวาสัพเพสังขารเนตังมะมะิโสหามัสมีนามิโสุอาตาิ อิวะมีตังยะทัพปูตังสมาปัญญายะทธะทพพังยังกินจีวิญญาณังอติตาณัคตาปจุปันนังอัชตังวาภิทวาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังนิธรรมามนโสหะมาสเมนะเมโสอัตตาทิเอวะเมตังยะทัพปูตังสมาปัญญายะทธะทพพังอีวังปั้งสรีกเวสุตตวะอริยสาวาโกรุปสัมิงปี นิพินทัติเวทนาญาปินิพินทัติสัญญาญาปินิพินทัติสังข้าริสุปินิพินทัติวิญญาณสัมิงปินิพินทัตินิพินทางวิรัตติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณหุติขีณาชาติวุสิตังพัมมามัตเริยังกตังการานิยังนาปาลังอิทัตตายาติปัจจานาติติธิทัมโมจั พราวาอัตตมนาปัญจวัคคียะภิกขุพาวาตัวภาิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปานาเวยยกะรณะสมิงปัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนอนุปทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติสุิสัง